การแข่งขันแบดมินตันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย จัดขึ้นครั้งแรกเมื่อปี 2495 ปัจจุบันจัดการแข่งขันมาแล้ว 61 ปี มีนักแบดมินตันฝีมือเยี่ยมในประเทศมากมายหลายคน ผลัดเปลี่ยนกันก้าวขึ้นครองความยิ่งใหญ่ในกีฬาประเภทนี้ สมาคมแบดมินตันแห่งประเทศไทยได้รับพระมหากรุณาธิคุณที่ยิ่งใหญ่ เมื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้ทรงมอบถ้วยพระราชทานที่ออกแบบพิเศษโดยช่างฝีมือเยี่ยมสำหรับผู้ครองตำแหน่งชนะเลิศชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยวในปี 2497 ถ้วยพระราชทานของทั้งสองพระองค์ยังคงความขลังไม่เสื่อมคลายสำหรับนักแบดมินตันทุกคนที่ลงชิงชัยแม้เวลาจะผ่านมาแล้วกว่าครึ่งศตวรรษ
ในยุคที่แบดมินตันไทยเนี่ยอยู่ในยุคที่กำลังบุกเบิกเนี่ย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและ สมเด็จพระบรมราชินีนาถเนี่ยเสด็จทอดพระเนตรทุกนัดเลย ปีพุทธศักราช 2497 ได้พระราชทานถ้วยชนะเลิศสำหรับชายเดี่ยวและหญิงเดี่ยว นับตั้งแต่นั้นมาเนี่ยแบดมินตันก็ได้เจริญก้าวหน้าจนกระทั่งเราครองแชมเปี้ยนเอเชียในปีพุทธศักราช 2500 นะ
การแข่งขันแบดมินตัน ชิงแชมป์ประเทศไทย SCG All Thailand เป็นเวทีที่เปิดโอกาสให้นักแบดมินตันทุกคนได้ทดลองและได้พิสูจน์ฝีมือ ได้แสดงให้เห็นถึงความเป็นเลิศทางด้านกีฬาแบดมินตัน ที่สำคัญที่สุดคือผู้ชนะเลิศในทุกประเภทจะได้ครองถ้วยพระราชทาน พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ย่อมถือเป็นเกียรติสูงสุด ของนักแบดมินตันทุกคนค่ะ
SCG ได้ให้การสนับสนุนกีฬาแบดมินตันอย่างจริงจัง ต่อเนื่อง และครบวงจรมากว่า 30 ปี โดยสนับสนุนการแข่งขันแบดมินตันชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย หรือ SCG All Thailand มาตั้งแต่ปี 2547 เพื่อร่วมพัฒนาวงการแบดมินตันไทยให้ก้าวสู่สากล ตลอดจนกระตุ้นให้เยาวชนไทยและประชาชนสนใจกีฬาแบดมินตันมากยิ่งขึ้น
ถ้าหากพูดถึงรายการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ SCG All Thailand เนี่ยก็นับว่าเป็นการแข่งขันที่สำคัญที่สุดรายการหนึ่งของประเทศเลยทีเดียวนะคะ ที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถพระราชทานถ้วยพระราชทานให้กับนักกีฬาที่ชนะเลิศ ซึ่งก็จะเห็นว่าในครั้งนี้จะมีนักกีฬาจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะ ที่สนใจมาสมัครเพื่อจะเข้าชิงความเป็นหนึ่งในครั้งนี้ แล้วก็จากที่พวกเราได้เห็นนะคะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ มีนักกีฬาแบดมินตันเพิ่มจำนวนขึ้นมาก น้องๆหลายคนให้ความสนใจ แล้วก็พัฒนาศักยภาพของตนเองขึ้นอย่างมาก เพื่อที่จะชิงความเป็นหนึ่ง แล้วก็ก้าวขึ้นสู่ระดับสากล ซึ่งก็ทำให้พวกเราดูแบดมินตันสนุกขึ้นมากนะคะ แล้วก็นับได้ว่าน้องๆแบดมินตันเราก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยขึ้นสู่มืออันดับโลกมากขึ้นค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า 60 ปีของการชิงชัยรายการนี้ บุญศักดิ์พลสนะ นักแบดมินตันชายเดี่ยวหมายเลขหนึ่งของประเทศไทยคนปัจจุบัน ได้รับจารึกชื่อว่าเป็นผู้ที่ได้รับถ้วยพระราชทานมากที่สุดถึง 10 สมัย ในขณะที่ฝ่ายหญิงสราลีทุ่งทองคำเป็นผู้ที่ได้รับถ้วยพระราชทานมากที่สุดถึง 11 สมัย จากการชิงชัยในประเภทคู่ผสม
ทุกครั้งที่ได้ถ้วยพระราชทานก็รู้สึกปลื้มปิตินะครับและที่สำคัญที่สุดมันก็เป็นความภาคภูมิใจของผมและก็ครอบครัวครับ
มีความภาคภูมิใจค่ะที่ได้รับถ้วยพระราชทานจากการแข่งขันประเภทคู่ผสมชิงแชมป์ประเทศไทยเป็นถ้วยที่แบบมีเกียรติมีคุณค่า
การแข่งขันแบดมินตัน SCG All Thailand จึงถือเป็นการแข่งขันที่นักแบดมินตันไทยทุกคน มุ่งมั่นเพื่อก้าวไปสู่ตำแหน่งผู้ชนะเลิศให้ได้ เพราะมากกว่าแชมป์ประเทศไทยแล้ว ถ้วยพระราชทานยังถือเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตที่ทุกคนใฝ่ฝัน